ราคาจะเคลื่อนตัวแบบสวิงจะเหวี่ยงแบบนี้ เพราะนั้นการเหวี่ยงขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผนหรือว่าเปลี่ยนออกนอกแผนแต่อย่างใด ถ้าใครติดตามมาในช่วงตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยภาพนี้ตลอดนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องตกใจครับราคาเหวี่ยงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นกระต่ายตื่นตูมว่าเอ๊ะจะขึ้นแล้ว เพราะยังไม่ได้หลุดกรอบของราคาเลย พฤติกรรมเดิมๆมีเคยเข้ามาให้เห็นช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วก็คือภาพนี้ ราคากระชากขึ้นมาเล่นโซนด้านบนครับ แล้วก็ถูกทุบทิ้งออกมา เพราะนั้นลอง สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำ ในช่วงบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเรามาเหมือนเหมือนมาบ่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือเช้าที่ตลาดยุโรป
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับ ก็แบบเอออ่านแล้วก็ดีใจนะครับ ก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะครับ บางท่านก็บอกว่าอ่ะติดตามกันทุกวันเลยนะครับ ก็ดีใจครับ มีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาจาก โอ้ยรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับ จากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วย นะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับ ก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมี
จริงๆเราจะเจอกันในช่วงค่ำในรอบสามทุ่มอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าให้พูดก็เหมือนเป็นภาคเช้าดีกว่า <laughs> ใช่ไหมภาคเช้านะครับ เพราะว่า เราไปเจอกันอีกทีก็คือค่ำเลยนะครับ ก็เตรียมตลาดเมกาละที่ตลาดเมกาเปิดในช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่มนะครับ แต่ว่าเราก็จะเจอกันสามทุ่มดูพฤติกรรมรอดูตลาดเปิดสักนิดหนึ่งแล้วก็วิเคราะห์อัปเดตในช่วงค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่น ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ บทวิเคราะห์สัปดาห์ไปติดตามรับชมกันก่อนนะครับสำหรับแผน ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ทั้งเดือนเลยเราได้คุยกันในบทวิเคราะห์สัปดาห์ที่ผ่านมากันด้วยนะครับ หรือวันพุธนะครับ วันพุธที่เพิ่งผ่านมาก็คือของเดือนนี้เนี่ยแหละ ก็เป็นช่วงที่จบเดือนพอดีเราก็ได้พูดคุยกันในของภาพเดือนพอสมควรนะครับสำหรับสอง สองช่วงนี้นะครับ ในรายการปูติดทองของวันพุธนะครับ กับ เสาร์ที่เพิ่งผ่านมานะ ก่อนอื่นเรามาติดตามอัปเดตสรุปภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งจะได้รู้แผนหลักนะครับแผนหลักยังให้ทิศทางไปในทิศทางของการลงครับยังให้ระวังการเทขายอยู่นะครับเป้าหมายรับเดิมครับรับที่เราคุยกันบริเวณหนึ่ง อ่าถ้าเกิดมองแบบ รับแรกบริเวณเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยครับที่เป็นโซนที่เป็น ดับเบิลยู สาม ตรงเนี้ยมันอยู่ราคาบริเวณหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับอันนี้เป็นเป้าแรกเป้าต่อไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่าเป้าหลักของผมที่ผมมองไว้คือหนึ่งหกแปดศูนย์เพราะฉะนั้นให้ระวังการเทขายไว้ให้ดีผมยังปักธงอยู่หนึ่งหกแปดศูนย์ซึ่งหากหลุดลงมาหนึ่งหกแปดศูนย์ราคามีโอกาสไหลต่อครับเล่น ดับเบิลยู สี่ ดับเบิลยู ห้า นะครับซึ่งถ้าเทรนหลุดแรงมากพอหลุด ดับเบิลยู ห้า ได้นี่ครับไปเจอกันแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เป็นช่วงที่เก็บของรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันนะครับนะเพราะว่าสัปดาห์ขออภัยครับเดือนที่ผ่านมาส่งสัญญาณมาในทิศทางน้ำหนักไปในทิศทางการลงซะมากกว่านะครับยังไงก็ต้องเตรียมตัวปรับแผนกันสักนิดหนึ่งนะครับ มากันที่ในส่วนของภาพวีคครับภาพวีคที่เพิ่งจบมานะครับที่เพิ่งจบมาเลย มีแรงซื้อเข้ามาช่วงปลายสัปดาห์ครับ มีแรงซื้อเข้าช่วงปลายสัปดาห์ซึ่ง มันทำให้ภาพวีคปิดไม่สวยเท่าไหร่ ปิดไม่สวยเท่าไหร่หมายความว่าไงมีแรงซื้อเข้ามาช่วงท้ายเนี่ยส่งผลทำให้สัญญาณของภาพแท่งเทียนนะครับของวีคนะครับ ไม่แข็งแรงมากพอในการลงแต่ไม่ได้หมายความว่าลงไม่ได้เพราะเทรนหลักเทรนหลักผมยึดเทรนหลักมาก่อนเทรนหลักยังเป็นลงอยู่ ยิ่งในภาพสี่ชั่วโมงช่วงนี้ผมมองว่าจะเป็นการลงแบบ sideway down ในช่วงประมาณสักสี่สัปดาห์ ก็คือช่วงของเดือนนี้แหละเพราะฉะนั้นคาดว่าเดือนนี้จะยังปิดลบได้ในภาพของเดือนแต่จะลงแบบค่อนข้างทุลักทุเลนิดหนึ่ง นะครับ เนื่องจากสัญญาณยังมองว่าจะเคลื่อนตัวในกรอบจนกว่าจะมีแรงกระชากหลุดบริเวณ สี่ เอช ทับสี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรจริงๆเราคุยกันมาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับ สี่ เอช ทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่นะครับ จุดสำคัญประเด็นสำคัญที่จะทำให้ราคาวิ่งได้กระชากได้คือ สี่ เอช ทับสี่ ครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด สี่ เอช ทับสี่ ยังมองว่าจะเป็นการลงแบบ sideway down มากกว่านะครับ ขออนุญาตไปที่ในส่วนของภาพ day ครับ ในภาพของ day อย่างที่เราได้คุยกันว่าจะลงค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นในภาพของ day มีโอกาสที่จะสะบัดเล่นกรอบทดสอบบริเวณ ดับเบิลยู สอง กันได้แต่ยังไงซะโซนนี้ผมมองว่าจะเป็นโซนกลับตัวลงมาเล่นในกรอบเหมือนเดิม นะครับ ภาพของวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เราคุยกันในบทวิเคราะห์สัปดาห์เพราะนั้นภาพที่ผมมองเนี่ยภาพวันศุกร์จะส่งวันจันทร์ปิดบวกได้มีโอกาสที่จะส่งวันจันทร์ปิดบวกได้หรืออาจจะปิดเป็นภาพแบบส่งสัญญาณกลับตัวขึ้นมาแถวนี้ได้นะครับเพราะนั้นวันศุกร์ส่งขึ้นมาในโซนเนี้ยจะเจอสัญญาณการกลับตัวหรืออาจจะมีแรงยกขึ้นมาบวกเล็กน้อยแล้วก็รอดูวันอังคารวันพุธครับว่าจะเจอการกลับตัวไหมถ้าอังคารพุธเจอการกลับตัว จุดนี้จะเป็นจุดที่น่าเก็บของในฝั่ง short เพื่อลงไปเล่นในกรอบล่างครับ งั้นในช่วงนี้แท่งเทียนหรือว่า สัญญาณอะไรพวกนี้ในภาพของ day อาจจะใช้ไม่ได้มากนักเพราะยังอยู่ในกรอบที่ยังค่อนข้าง sideway อยู่และยังไม่ได้ตำแหน่งที่ดีพอสมควรในการที่จะไปหาจังหวะสัญญาณของแท่งเทียน นะครับเพราะนั้นเอาเป็นว่าในวันนี้แผนของวันนี้เมื่อวันศุกร์ส่งมาแบบนี้วันนี้มีโอกาสที่ผมยังมองว่าจะเป็น sideway หรืออาจจะเป็น upside แต่ไม่ได้หนักมาก ถ้าหมายว่า upside ไม่ได้หนักมากอาจจะมีการขึ้นมาทดสอบหรืออาจจะกลับตัวแถวนี้ได้นะครับเพราะนั้นโซนแถวนี้จริงๆอ่ะเป็นโซนกลับตัวของของภาพสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าโซนนี้มันติดอะไรกันอยู่ นะครับแต่ภาพของวันศุกร์ถ้าตามของแท่งเทียนเนี่ยก็ จริงๆอ่ะมันเป็นภาพของสัญญาณการบวก นะครับภาพของสัญญาณการบวกเพราะนั้นวันจันทร์วันนี้เนี่ย ด้วยปัจจัยของเทรนด์ที่กดดันอยู่นะผมให้น้ำหนักมาทาง sideway หรือ upside เล็กน้อยเล็กน้อยมากๆแบบนี้มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของการ buy ผมอาจจะยังไม่ได้มองในฝั่งของการ buy นะครับยังให้น้ำหนักไปในการลงมากกว่า นะครับนะเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในส่วนของภาพสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงที่เราพูดถึงกันคืออะไรภาพของจันทร์อังคารคืออะไรนะครับก็ต้องมองเข้ามาที่สี่ชั่วโมงครับเมื่อวันศุกร์ต้องมองวันศุกร์อันนี้คือแท่งของวันศุกร์ที่เกิดขึ้น เพราะนั้นวันจันทร์ หรืออังคารผมถึงมองว่ามีโอกาสที่จะติดอยู่แถวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันตลาดพลิกเลยสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาในซูมด้วยนะครับผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับพี่สมรสวัสดีครับพี่สมร
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับ อ่ะขอบคุณครับพี่อ่ะในภาพของสี่ชั่วโมงก็คือกรอบของวันนี้เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะหลุดขึ้นมาเล่นในโซนนี้ได้ซึ่งเป็นโซน short ของเราตอนนี้ก็อยู่ในจุด short ละใครที่วางแผนระยะสั้นเล่นระยะสั้นสามารถแบ่ง short ในโซนนี้ได้นะครับจริงๆก็อาจจะจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้แหละจนถึงตรงนี้เพราะนั้นโซนนี้ยังมองว่าเป็นโซนกลับตัวแต่ว่าค่อนข้างที่จะใกล้ ดับเบิลยู สอง มากๆอาจจะมีการ retest อีกครั้งหนึ่งได้ นะครับเพราะฉะนั้น รอดูพฤติกรรมแถวนี้อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบอ่ะเสี่ยงนิดนึงชอบความเสี่ยงหน่อยเข้ามาราคายกมาแล้วสวนเลยทำได้เช่นกันเพราะยังอยู่ในโซนของการที่เป็นกรอบของ sideway down ซึ่งในกรอบของ sideway down เราจะมองไม่เห็น pattern สักเท่าไหร่ ถ้าจะมองเห็น pattern การกลับตัวอาจจะต้องเข้าไปมองในห้านาทีหรือสิบห้านาทีซึ่งส่วนตัวผมสั้นไปนะครับส่วนตัวผมจะเล่น max สุดเต็มที่สุดคือแบบหาจังหวะก็คืออาจจะเป็นภาพสี่ชั่วโมงละเพราะนั้น pattern ถ้าเกิดผมหาการกลับตัวผมจะมองแบบนี้ละ เพราะนั้นในภาพตัวนี้ถ้าเกิดใครเล่นสั้นจริงๆในระหว่างวันจริงๆอาจจะต้องเข้าไปในห้าหรือสิบห้าซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงไปอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะนั้น ภาพตรงนี้เองยังมองว่าเป็นจุดที่ยังอยู่ในโซนของการ short มากกว่านะครับตราบใดที่ยังอยู่ในโซนนี้นะครับก็คือกรอบของสี่ชั่วโมงนั่นเองทีนี้เมื่อสักครู่ที่ผมทิ้งเอาไว้ว่าเอ๊ะผมยังมองว่าเป็นลักษณะของการ sideway down ลงมาหรือจะมีการลงแบบค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงมันเกิดจากอะไรปัจจัยมาจากอะไรต้องมาดูตัวนี้ครับโจทย์หรือปัจจัยที่ผมมองว่าจะลงแบบค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงแต่จะยังค่อยๆกดดันราคาลงไปเรื่อยๆก็คือกรอบตัวนี้คือกรอบของสี่ชั่วโมงนะครับ ราคาจะเคลื่อนตัวแบบสวิงจะเหวี่ยงแบบนี้เพราะนั้นการเหวี่ยงขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผนหรือว่าเปลี่ยนออกนอกแผนแต่อย่างใด ถ้าใครติดตามมาในช่วงตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยภาพนี้ตลอดนะครับเพราะนั้นไม่ต้องตกใจครับราคาเหวี่ยงอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นกระต่ายตื่นตูมว่าเอ๊ะจะขึ้นแล้วเพราะยังไม่ได้หลุดกรอบของราคาเลย พฤติกรรมเดิมๆมีเคยเข้ามาให้เห็นช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วก็คือภาพนี้ ราคากระชากขึ้นมาเล่นโซนด้านบนครับแล้วก็ถูกทุบทิ้งออกมา เพราะนั้นลองพิจารณาดูว่าสมควรหรือยังที่จะเข้าสู่ในฝั่ง sell เอ้ยขออภัยครับในฝั่ง buy นะครับเพราะนั้นผมยังไม่แนะนำในฝั่ง buy ด้วยเช่นกันสำหรับระยะสั้น นะครับ ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ผมมองว่าเต็มที่นะเต็มที่จากสัญญาณเมื่อวันศุกร์ที่ปิดบวกเข้ามาและบวกกับสัญญาณของวีคที่ปิดมาไม่ค่อยสวยอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วงท้ายตลาดก็คือช่วงวันศุกร์นั่นแหละสัญญาณแบบนี้ผมมองว่ามีโอกาสอาจจะขึ้นมาเล่นในกรอบในโซนนี้หรืออาจจะมีการสะบัดหางขึ้นมาทดสอบบริเวณ ดับเบิลยู สอง และกลับตัวกลับลงมาเล่นในกรอบครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในสัปดาห์นี้อาจจะลงมาเล่นในกรอบแบบนี้อาจจะมาอยู่โซนล่างครับอาจจะภาพเดิมๆซ้ำกลับเข้ามาก็คือช่วงต้นสัปดาห์สังเกตดูช่วงต้นสัปดาห์อาจจะขึ้นมาเล่นโซนบนครับและช่วงปลายสัปดาห์ลงมาเล่นโซนล่างและอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาช่วงวันศุกร์เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพของทั้งสัปดาห์นี้ถ้ามองตาม pattern ตามตามกรอบของราคา นะครับก็ลองพิจารณาดูสำหรับภาพนี้ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้งั้นผมอาจจะให้ภาพนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแม้ภาพของสัปดาห์เองปิดมาไม่สวยปิดมาเหมือนจะ ไม่สวยสำหรับทางลง แต่เทรนด์หรือกรอบของราคาในช่วงนี้มันทำให้ผมตัดสินใจที่ว่าภาพของแท่งเทียนช่วงนี้อาจจะใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมาเล่นในกรอบนี้มากกว่าเพราะนั้นการแผนการเล่นต่างๆให้เน้นในกรอบนี้ครับจังหวะการเข้าอย่างที่ผมบอกโซนนี้คือโซน short ครับขายตรงไหนขายสักโซนล่างเส้นเส้นที่ สี่ เอช ทับสามก็ได้ครับอาจจะมาจบปิดตรงนี้กันไปก่อนแบ่งออกไปก่อนนะครับนะเพราะนั้นนี่คือแผนที่มองเอาไว้นะครับลงมาโซนล่างก็อย่างที่บอกถ้าไม่หลุด เหมือนที่ผมทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคือ สี่ เอช ทับสี่ ถ้าราคาไม่แรงจริงไม่กระชากหลุดจริง มันจะไปแบบนี้แหละทุลักทุเลอยู่แบบนี้แหละเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่แบบนี้แหละครับให้หงุดหงิดกันเล่นๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครได้เข้ามานะครับอย่างเพื่อนๆที่อยู่ในซูมหลายท่านนะครับก็อาจจะมีเข้าเรียนด้วยใช่ไหม เรื่องหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของ non direction กับ direction ถูกไหมครับเพราะนั้นตอนนี้ผมมองว่าชุดนี้คือเป็นช่วงที่เป็น non direction ครับ direction กำลังจะเข้าครับ เพราะนั้นโอกาสที่ราคาจะวิ่งก็ใกล้แล้ว นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ direction ช่วงนี้ non direction ผม พูดกลับไปซ้ำให้กับเพื่อนๆที่เข้าเรียนแล้วกันนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ direction กำลังจะเข้าครับแค่ direction จะเข้าฝั่งไหน อาจจะกระชากหลุดข้างบนก็ได้ครับเกิดขึ้นได้เช่นกัน direction กับ non direction แค่เป็นช่วงของเวลา แต่จะขึ้นหรือจะลงต้องมาดูจุดแบบนี้ครับเพราะนั้นการที่จะขึ้นถ้า direction ขึ้นจะต้องหลุด ดับเบิลยู สอง ครับ direction ลงที่จะลงแบบแข็งแรงต้องหลุด สี่ เอช ทับสี่ นะครับนะเพราะนั้นอันนี้ฝากไว้ติดตามในช่วงกรอบที่อยู่ตรงนี้ถ้ายังไม่หลุดกรอบมองไปก่อนครับจะเกิด sideway down ลงมาเรื่อยๆครับนะน้ำหนักเป้าหมายยังอยู่ที่บริเวณหนึ่งเจ็ดสามศูนย์สำหรับเป้าระยะสั้นนะครับ อ่าขออภัยหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับจริงๆก็ไม่ได้ไกลละโลตรงนี้นิดเดียวหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์กรอบระยะสั้นยังอยู่ตรงนี้ครับสำหรับในส่วนของระยะกลางอาจจะลงมาที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์และหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นเป้านะครับอันนี้ผมยังให้น้ำหนักตามนี้อยู่ยังมองภาพรวมเดิมแต่ว่ากรอบราคาก็ยังเหมือนเดิมครับวางแผนวางกลยุทธ์ปรับเป้ากันไป ทีนี้มาที่ชั่วโมงนิดหนึ่งนะครับปกติผมจะมาอัปเดตภาพของชั่วโมงในเรื่องของสัญญาณกลับตัวต่างๆถูกไหมแต่เนื่องจากในช่วงนี้ครับในโซนที่เป็น สี่ เอช ทับสี่ กรอบไซด์เวย์นี้ค่อนข้างจะแคบ ค่อนข้างจะแคบหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยตั้ง ยี่สิบสามสิบ เหรียญแคบตรงไหน ส่วนตัวสำหรับผมที่เทรด time frame week มันแคบครับนะเพราะนั้นใครที่เล่นสั้นๆเนี่ย เล่นสิบห้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบ สามสิบอาจจะดูเยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นในภาพของชั่วโมงอาจจะมองไม่เห็นสัญญาณกลับตัว อาจจะมองไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเพราะนั้นผมยึดให้เล่นตามกรอบไปก่อนกลยุทธ์เดิมครับกลยุทธ์คล้ายๆกรอบของการเล่น sideway เวลาที่ตลาด sideway นะครับที่เรายกตัวอย่างกันหลายต่อหลายครั้งเวลาที่ราคา sideway เล่นในกรอบนะเพราะนั้นตอนนี้ในกรอบเหมือนกันครับแต่ในกรอบที่เป็นลักษณะของ sideway down นะครับเพราะนั้นกรอบบนคือกรอบ sell ครับกรอบล่างคือกรอบ buy แต่เนื่องจากราคาเป็น sideway down ครับกรอบล่างผมไม่แนะนำเล่นนะ นะครับเพราะไม่รู้ว่าจะหลุดเมื่อไหร่โอกาสที่จะหลุดด้านล่างมีสูงกว่าด้านบนครับ และภาพของการที่เป็นสัญญาณกลับตัวหรือหาสัญญาณกลับตัวอย่างเช่น Divergence ต่างๆหรือ Pattern ต่างๆ Double Top ผมอาจจะไม่ได้มามองเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมของการ sideway มันจะเป็นแบบนี้ ราคาอยู่ๆมันนึกจะกระชากลงก็กระชากลงไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในช่วงนี้คุณไม่อยากเสี่ยงก็ไม่เล่นไปเลยครับ คนที่เล่นจังหวะแบบนี้กรอบแบบนี้ช่วง sideway แบบนี้คุณต้องกล้าเข้ากล้าเล่นครับเข้าแล้วรอลุ้นตั้ง เอส แอล ไปเลยสั้นๆ ที พี หนึ่ง ตอนเนี้ยถ้าตรงนี้นะครับจากตรงนี้ reward มันอยู่ประมาณสักหนึ่งต่อสองถึงหนึ่งต่อสาม เขาลงมาเก็บโซนล่าง แต่ เอส แอล ตรงนี้ยังไกลอยู่นะครับถ้าเกิดให้ดีขึ้นมาเล่นโซนนี้ครับจะบีบในส่วนของ risk and reward ลงมาได้ถึงหนึ่งต่อสามนะครับเพราะนั้นเวลาเสียคุณเสียแค่หนึ่งครับได้ได้สาม นะเพราะนั้น ลองพิจารณาดูแต่ถ้าเกิดคุณชอบความเสี่ยงหน่อยมันมีข้อดีข้อเสียครับคุณรอ risk and reward ที่สูงคือเสี่ยงน้อยกำไรไม้คือไม้ยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียคือถ้ามันกลับตัวตรงนี้คุณก็ตกรถได้เหมือนลักษณะแบบนี้ครับ กลับขึ้นมาไม่ถึงไม่เข้าโซนกลับตัวที่เราวางไว้มันอาจจะกลับแค่นี้ก็ได้ เพราะนั้นจังหวะแบบนี้คุณจะตกรถเพราะนั้นต้องลองประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเองดูด้วยนะครับว่าเอ๊ะจากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้ควรใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ นะครับคุณอาจจะราคายกขึ้นมาอาจจะใช้ความเสี่ยงสูงขึ้นก็ได้เพราะว่าความเสี่ยงคุณต่ำลงนี่ถูกไหมจุดตัดขาดทุนต่ำลงนะครับจุดตัดขาดทุนสองจุดนี้มันต่างกันนะครับแต่ว่าเป้าสามารถลงมาเก็บได้ถึงบริเวณสัก สี่ เอช ทับสาม ลงมานะครับ สี่ เอช ทับสาม ลงมา ก็คือในโซนนี้เลยนะครับหรืออาจจะวางแบ่งขายที่ สี่ เอช ทับสาม ก็ได้นะครับโอกาสที่จะลุ้นหลุดลงมา สี่ เอช ทับสาม คือในช่วงนี้ครับช่วง สี่ เอช ทับสาม ถึง สี่ เอช ทับสี่ ราคาส่วนใหญ่ลงมาเล่นในโซนนี้หมดเลยอาจจะมีจังหวะนี้ครับที่ไม่ลงแต่นอกนั้นลงหมดเห็นไหมครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะเล่นถึงเป้า สี่ เอช ทับสาม หรือสักครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเก็บเป้าได้นะครับนี่จะเป็นส่วนของภาพรวมของทองคำและแผนกลยุทธ์ในเช้านี้นะครับส่วนใครที่รอติดตามอัปเดตผ่านทาง YouTube และ Facebook เดี๋ยวเราเจอกันในคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในส่วนของ ยู เอส Index ครับ ว่าในภาพสัญญาณการกลับตัวมีอะไรเข้ามาแทรกบ้างนะครับมองเห็นสัญญาณใดๆบ้างนะครับซึ่งจะได้ปรับแผนวางแผนวางกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เพราะว่าในภาพความสัมพันธ์ของในส่วนของ ยู เอส จะมีความสัมพันธ์กับทองคำด้วยนะครับ ใครที่มารับชมกันครั้งแรกนะครับชอบบทวิเคราะห์ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับก็ เราจะอัปเดตกันแบบนี้ทุกวันนะครับในช่วงเช้านะแล้วก็ช่วงสามทุ่ม ของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับในวันเสาร์เราจะอัปเดตภาพของสัปดาห์ ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์ต้นเดือนนะครับก็จะอัปเดตภาพเดือนกันด้วยนะครับนะ อ่ะเรามาติดตามดูกันในส่วนของ ยู เอส Index กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าในภาพของ ยู เอส Index มีสัญญาณอะไรกันบ้างนะครับอ่ะมาที่ในส่วนของ ยู เอส Index ครับ สังเกตดูว่า ยู เอส Index มีการปรับตัวมีแรงซื้อเข้ามาครับในช่วงจริงๆตั้งแต่กลางสัปดาห์แล้วนะ มีแรงซื้อกลับครับซึ่งเป้าหมายที่ผมมองไว้คือบริเวณ เก้าสิบแปด ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าในช่วงของสัปดาห์ที่จบมาก่อนหน้านั้นนะครับก็คือสัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์ที่เพิ่งจบนะครับสัปดาห์ก่อนหน้านั้นและมีสัญญาณกลับตัวครับแต่ว่าสัปดาห์ที่เพิ่งจบมานี้มีแรงซื้อกลับครับ เพราะฉะนั้นโอกาสความน่าจะเป็นที่ผมยังมองว่ามีโอกาสขึ้นมาเล่นถึงเก้าสิบแปดยังมีครับเพราะฉะนั้นหากราคาขึ้นมาถึงเล่นถึงเก้าสิบแปดได้ ยังมีความน่าจะเป็นที่ค่อนข้างสูงครับที่จะกดดันในส่วนของราคาทองคำ อาจจะไม่ได้กดทุบก็ได้ต้องมองต้องแยกประเด็นนะครับ ในการกดดัน มันอาจจะทำให้ทองไซด์เวย์ก็ได้ หรือลงก็ได้ครับ อันนี้เราพูดแบบเป็นกลางนะไม่ใช่เอาบทวิเคราะห์ของ spot มาอ้างอิงนะครับบทวิเคราะห์ spot ก็คือส่วน spot นะครับแต่ในมองในมุมของ ยู เอส Index เนี่ยมันก็จะกดดันอยู่เหมือนกันเพราะอะไรเงินแห่มาเข้าทางนี้ครับ ถูกไหม เงินแห่มาเข้าทางนี้ครับด้วยเศรษฐกิจหรืออะไรเองก็ตามนะครับเงินตอนนี้คนค่อนข้างกลับมามั่นใจสหรัฐนะครับก็ทำให้เงินเนี่ยค่าเงินมันไหลเข้ามาตัวเม็ดเงินไหลเข้ามาครับส่วนหนึ่งอาจจะออกมาจากทองคำ แต่ถ้าเกิดเงินไม่ได้ออกมาจากทองคำทองคำก็อาจจะนิ่งๆก็ได้ครับ อาจจะมาจากที่อื่น ตลาดใหม่น้องใหม่อย่างคริปโตอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไหลกลับเข้ามาได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องพิจารณาครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะเรามองเป้าที่เก้าสิบแปดแล้วจะกดดันในลักษณะของทุบทองคำเสียทีเดียวนะเพราะนั้นแยกประเด็นกันครับแต่ตราบใดที่ เรายังมองเป้ายังเป็นเทรนด์ต้องมองเทรนด์ด้วยนะครับเทรนด์ผมคุยกันมาเกือบ สักหลายเดือนแล้วมั้งไตรมาสสองไตรมาสแล้วมั้งครับที่เรามองว่า ยู เอส เนี่ยปรับตัวขึ้นมาในแดนบวกเป็นทิศทางของการขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เงินก็จะต้องไหลเข้ามาทางนี้ด้วยเช่นกัน นะ พอเงินไหลเข้ามาทางนี้กดดันในส่วนของทองคำแน่ๆด้วยเทรนด์ที่ลากอยู่เทรนด์ที่เกิดขึ้นอยู่ ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นและอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยมันเป็นเป็นเทรนด์แบบ strong trend เพราะราคาจะลากค่อนข้างจะลากแบบหลับหูหลับตาลากวิ่งอย่างเดียว นะครับที่เราประเมินกันไว้ นะเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆว่า ยู เอส เขาเนื้อหอม นะครับเราอาจจะเห็นการทุบขายจากคริปโตออกมาบ้างแต่ว่า ยู เอส ยังเนื้อหอมกว่ายังเนื้อหอมกว่าในส่วนของทองคำนะครับคิดว่าเงินจะไหลเข้าทาง ยู เอส มากกว่านะครับมาดูกันในส่วนของทองคำแท่งครับทองคำแท่งอาจจะได้ปัจจัยอานิสงส์มาจากเงินบาทที่ปรับตัวอ่อนค่า นะครับจากความไม่มั่นใจในเรื่องของปัจจัยแทรกซ้อนอย่างโควิดที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นยังมองว่าในส่วนของ ทองคำแท่งเนี่ยอาจจะได้อานิสงส์จากตัว บาทประคองไว้แต่ยังไงซักก็ตามครับในส่วนของของ spot เองผมยังให้น้ำหนักไปในการลงซะมากกว่าในทิศทางของขาลงซะมากกว่าเพราะนั้นราคาผมมองว่าเต็มที่นะครับถ้าเกิดบาทยังอ่อนอยู่แบบนี้เต็มที่อาจจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ครับค่อนข้างกว้างนิดนึง นะครับค่อนข้างกว้างนิดนึงกรอบเดิมที่ขึ้นไปครับอยู่บริเวณสองแปดห้าศูนย์ศูนย์นะครับ นะสองแปดห้าศูนย์ศูนย์เป็น high เป็นจุด high และกันเป็นกรอบราคานะครับแนวรับสองแปดสองศูนย์ศูนย์ครับคิดว่าราคาจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแบบนี้ขึ้นไปซึ่งจะมี gap อยู่ประมาณสักหกร้อยบาทนะครับ gap หกร้อยบาทนี้ ก็มองไว้ประมาณนี้นะครับก็จะยกตัวปรับตัวยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆได้ แต่ตราบใดที่ <coughs> ยังไม่หลุดก็ใครที่มีของอาจจะโฮรอดูแต่ผมเน้นว่าติดตาม ผมเน้นว่าติดตามหน่อย เพราะในส่วนของสปอตยังมองว่าเป้าล่างยังมี นะครับและบาทแน่นอนเดี๋ยวมันเจอทางตันครับเดี๋ยวบาทต้องกลับตัว นะเพราะนั้นกดดันแน่นอนครับอาจจะเป็นแค่ sideway up ช่วงปลายเทรนด์ก็ได้แต่หาก ทองคำกลับตัวหลุดทะลุ ดับเบิลยู สอง ขึ้นมามีโอกาสที่จะขึ้นยาวด้วยเช่นกัน นะซึ่งถ้าเกิดกลับตัวขึ้นตรงนี้อาจจะมองกันแถวๆห้าหมื่น เป็นไปได้ สี่ถึงห้าหมื่นเป็นไปได้เป้าแรกนะครับเป้าแรกนะโอเคนี่จะเป็นในส่วนของมุมมองของทองคำที่เรามองกันอยู่เดี๋ยวไปดูปัจจัยของเงินบาทกันสักนิดนึงครับที่เราพูดถึงในส่วนของเงินบาทกันเอาไว้ว่าเอออ่อนตัวขึ้นมาจุดกลับตัวมีสัญญาณกลับตัวใดๆแทรกซ้อนหรือให้มองให้น่าสังเกตบ้างนะครับ มาที่ในส่วนของเงินบาทครับเงินบาทจริงๆผมมองนะครับผมมอง ต้านแถวนี้อยู่ มองต้านแถวนี้อยู่ สามสิบสามบาทเก้าสิบตังค์ เป็นต้าน เพราะระวังครับระวังนิดนึงแถวนี้โซนนี้มีโอกาสกลับตัวได้ ให้ระวัง ตอนนี้ปัจจัยมันแทรกซ้อนจากโควิดใหม่ตัวใหม่ ซึ่งแน่นอนนะครับนักลงทุนไม่มั่นใจในเรื่องของการบริหารจัดการ ในประเทศในการควบคุมมาตรการพวกนี้ นะครับแต่ผมคิดว่าจะเป็นแค่แรงแผ่น เป็นแค่แบบ นักลงทุนยังไม่มั่นใจแต่สุดท้ายเดี๋ยวจะจัดการได้นะครับพอจัดการได้ปุ๊บราคาก็จะกลับมา ต้องเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไทยสามารถเรียกความเชื่อมั่นว่าฉันสามารถที่จะควบคุม โรคใหม่หรือการระบาดรอบใหม่ได้ความเชื่อมั่นก็จะกลับมาครับเพราะนั้นตอนนี้โควิดตัวสายพันธุ์ใหม่เป็นปัจจัยแทรกซ้อนอยู่นะครับแต่ว่าคิดว่า จะยังมีโอกาสครับที่จะกลับมาแข็งค่าอยู่ด้วยเช่นกันผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่สุดท้ายแล้ว เป็นอะไรที่สุดท้ายแล้ว มันจะอยู่กับเราแล้วมันก็เป็นความเคยชินไปโดยปกติ นะครับนี่จะเป็นส่วนของเงินบาทของเราที่มองไว้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเงินเป็นในส่วนของปัจจัยของทองคำต่างๆที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับก็คิดว่าครบถ้วนในทุกๆมิติละที่เหลือก็เดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตครับดูภาพของชั่วโมงนะครับซึ่งชั่วโมงผมอาจจะ มองว่า อาจจะทะลุหลุดขึ้นมาเล่นในโซนบนได้เพราะฉะนั้นระหว่าง สี่ เอช ทับสองนะครับทับสองถึง สี่ เอช ทับหนึ่ง อาจจะขึ้นมาเล่นในแกปในโซนนี้ได้ครับ ก็ยังมองอยู่แต่โอกาสกลับตัวเลยได้ไหมก็ได้ก็ไม่แปลกครับเทรนขาลงนะครับแค่ว่าจะกลับตรงนี้หรือขึ้นมากลับข้างบนเท่านั้นเองนะแต่จุดที่น่าสนใจหากจะเก็บของต้องมาโซนบนจัดดีกว่า เอส แอล ต่ำ ที พี ไกลนะครับ Risk Reward นั่นแหละนะครับนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูครับเพราะว่าอาจจะขึ้นมาเล่นจันทร์อังคารนี้นะครับนะผมยังมองว่าจันทร์อังคารนี้จะเล่นอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์ทุบกันต่อครับ อาจจะไม่ปลายดีหรอกถ้าเกิดภาพเดิมๆจะกลับมาก็คือคือต้นสัปดาห์เล่นบนช่วงกลางสัปดาห์ลงมาเล่นล่าง แล้วก็อาจจะท่วงก่อนปิดตลาดยกขึ้นกลับขึ้นมาอยู่กลางเทรนก็ราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะมากก็เอาง่ายๆเหมือนคือค่าเฉลี่ยตรงกลางมันก็สุดท้ายวิ่งมาวิ่งสมมติอันนี้คือค่าเฉลี่ยตรงกลางราคาก็จะวิ่งอยู่แบบนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับถ้าเข้าใจภาพนี้ก็คิดว่าไม่จะมีจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้ายังอยู่ในนี้นะครับนี่จะเป็นมุมมองของเราเช้านี้เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งเวลาสามทุ่มบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับใครที่สนใจเข้ามาพูดคุยกันกับเราในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเกิดหากรับชมกันอยู่ทาง YouTube ชมกันครั้งแรกกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนที่รับชมผ่านทาง Facebook ก็ติดตามเพจกันไว้ด้วยสำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สามทุ่มขอบคุณครับ